สวัสดีนะคะ วันนี้มีวิธีการดีๆมาแนะนำกับเพื่อนๆกันนะคะ ในการเพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดของ TikTok นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดการเข้าชมค่ะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยค่ะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโครม Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น TikTok กันก่อนนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ มีถึง สอง เอส ด้วยกันนะคะ สอง หมวดหมู่ ขอเลือกเป็น เอส หนึ่ง ตรงนี้นะคะ ขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริการค่ะ บริการตรงนี้เลือกเป็นนาทีกันไปได้เลยนะคะ ก็ขอเลือกเป็นหนึ่ง สิบห้า นาทีนะคะ หนึ่งสามหกหก จะเป็นตัวนี้ค่ะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกสตรีมไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้ ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ แปด นะคะ นำลิงก์มาวางกันตรงนี้ ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ ใส่กันไป ห้าสิบ นะคะ ในราคา หก บาทเองค่ะ กดส่งกันได้ตรงนี้เลยนะคะ สั่งซื้อแล้วนะคะ ก็รอการเติมยอดเข้าส่วนสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบนี้ทั้งหมดจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ รอการเติมยอดเข้าสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง สาม ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใด อยากได้ต้องต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆ เราจะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลย และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดการเข้าชมได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้นะคะ กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ